วันนี้วันตรุษจีนนะครับ เราจะมาเล่นเกมสนุกสนุกกันเป็นไงบ้างครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่ะตอนนี้เราอัดรายการแล้วนะครับ ถ่ายทอดแล้วนะครับ
เลข สอง
ไม่มีครับ
ได้อีกไหมครับ ไม่ใช่เลขเก้า
เลขเก้ามีครับอย่าดู เอาดูเดี๋ยว
ฉันขอตอบเลขสิบห้าค่ะ
เลขสิบห้ามีครับ เอ้ เอ้
สี่สิบ
ไม่มีครับ
เลข สิบ
สิบไม่มี ห้าสิบมีครับ เอ้ ยี่สิบแปดมีครับโอ้ยโอ้ย มีครับเอ้ย
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
สิบสามมีครับเอ้ยเดี๋ยวเอาออกเลย
นี่
เอาออกเลยเอาออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลขไหนเลขไหน
สิบสี่
สิบสี่ไม่มีครับเฮ้ยมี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 โอ้ย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ฮะ ใบให้นะครับต่ำกว่าสิบ
เจ็ด เจ็ด
เจ็ด ไม่ถูกครับโอ้ย
เจ็ดไปแล้วนะเจ็ดไปแล้วนะ หมายเลขห้า
ไม่ถูกครับ
ห้าวิให้ห้าวิ
สองสาม สี่
ฮะ
เอาไปเก็บสอง
สองอ่า
สอง
ไม่ เดี๋ยว ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ต่ำกว่าสิบลงไปได้ทุกเลขที่ต่ำกว่าสิบ
หนึ่ง
<laughs>
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยังวะ
แปด
ตอบไปแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าไม่ถูก สี่ไม่ถูกครับสุดท้าย ห้าไม่ถูกครับ ให้ดูเฉลยนะครับหนึ่งสองไป นะครับลืมเลขศูนย์นะครับ
ปลื้มใจค่ะ ดีมากลูก ลืมเลขศูนย์ไปเสียดายจังเลย
ได้เยอะครับได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับเบาๆครับ
เท่าไหร่ครับ
ว่านึกว่ามีอีกไม่มี
มีใครได้อีกฮะโอ้โหแชมป์ในวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
ถามอะไรให้กับผู้ชมหน่อยครับเป็นแชมป์วันนี้
ต้องคำนวณตัวเลข ขอพร
ยากไหม ฮะ
ขอต้องขอพรด้วยครับ
เบื้องหลังของช่างไฟและไมโครโฟนของเรานะฮะรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้โห happy มากครับ happy มาก
ช่างไฟในตำนานหรือเปล่าครับ
เฮ้ยช่างแอร์
มาที่หลังครับได้ได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่ฮะ
วันนี้วันนี้เป็นการที่สนุกมากนะฮะตอนนี้ผมผมก็ต้องยอมรับว่าโต๊ดพระรามสี่เป็นเพจที่ดังที่สุด ทุกคนต้องติดตามนะฮะเพจพระที่ดังที่สุด แต่วันนี้โต๊ดพระรามสี่เดินทางมาถึงสระแก้ว ก็ยินดีมากครับ วันนี้สนุกมากครับ สนุกมากจริงๆ
โอ้ขอบคุณครับโอ้โหตอบได้ดีเดี๋ยวเอาไว้หัวคลิปเลย
เอาพระเอาพระเอาพระมาหน่อยพระพระ
ฮะฮะ
พระพระ พระมาหน่อย
เอา
บอกพระหน่อย
พัดประเทืองซับฮะ แหมขอแล้วก็ต้องให้เลย
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยครับ
ครับครับ
เออ
อ่าพัดประเทืองซับหลวงพ่อพัดนะฮะ